สวัสดีครับมาดูพระเครื่องรอบ ก่อนนอนนะฮะ3 ทุ่มนะเผื่อใคร กำลังจะเข้านอนก็แวะดูพระสักแป๊บหนึ่งนะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ Line ID Line แอด Line นะครับ ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ซับพ่วงนะครับเบอร์โทร 0967276947 นะครับแนะนำ แอด Line มาจะสะดวกไวกว่าทุกช่องทางนะครับ Facebook ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะเล่นเฉพาะไลน์นะตอบไลน์ ไวสุดแล้วนะครับ องค์แรกนะครับเป็น25พุทธศตวรรษนะครับต้องบอกว่าเป็นพระคัดสวย นะพระสวยที่ผมคัดเก็บไว้นะทั้งผิวและองค์พระนะสวยมากนะครับ25พุทธศตวรรษ ไม่มีเข็มนะครับ พระศกจุด นะไม่มีเข็ม คัดสวยจมูกโด่งนะครับได้ไปเลี่ยมทองแขวนได้เลยนะสวยจริงนะทั้งพระและผิว จมูกโด่งๆ25พุทธศตวรรษนะ เลี่ยมกันน้ำมาให้อีก100 บาทนะครับ ไปเพิ่มต้นทุนแท้ๆเลยนะ พระสวยต้องเลี่ยมเก็บนะครับเพื่อป้องกัน ผิวนะเดี๋ยวโดนลมโดนอากาศเข้าเรื่อยๆเดี๋ยวจะดำซะก่อนนะครับ พระสวยผิวสวย 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาท25ศตวรรษไม่มีเข็ม จมูกโด่งๆเหรียญหลวงพ่อคำชาติสุโขนะครับเนื้อกระไหลทองนะหลวงพ่อคำชาติสุโข อำเภอจังหวัดนครสวรรค์นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญหน้าเสือนะครับกระไหลทองกรรมการนะจะมีทองแดงลมดำมันปูนะครับ นี่เป็นกระไหลทอง เอา 1,300 นะครับ 1,300 เหรียญกันระเบิดเหรียญสายเหนียวหลวงพ่อคำชาติสุโขเป็นอาจารย์ของรัชกาลที่10นะครับ ประสบการณ์เยอะนะ เหรียญอาจารย์ณดีนะครับเหรียญ อาจารย์ณดี1909เนื้อชนวนนะครับเหรียญเจริญสุขอาจารย์ณดีจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับเป็น เหรียญที่มีประสบการณ์สูง นะครบเครื่องนะน่าใช้นะครับมีลูกศิษย์เจอประสบการณ์ลง YouTube หลายช่องนะครับลองติดตามดู นี่เป็นเหรียญเจริญสุขนาดีเนื้อชนวนเอา 1,000 บาทพร้อมเลี่ยมกันน้ำให้เหมือนเดิมนะครับคัดไว้แล้ว เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ ไตรมาส59นะครับหลวงพ่อรวย วัดตะโกนะครับเนื้อฝาบาทนะฮะ ไตรมาส59 11287นะครับ11287ผิวดัดดุจทองคำสวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับ 1,700 บาทนะไตรมาส59 1,700 บาท สมเด็จ วัดตะล่อมนะครับเนื้อตะกั่วนะมาพร้อมบัตร รับประกัน1ใบปี2517หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกสภาพสวยนะครับ สภาพสวยก็คือพระสวยเดิมนะครับไม่มีการ ทำผิวนะย้อมแมวนะครับแล้วพระไม่สึกเนี่ยบัตรเขาจะออกให้ สภาพสวยนะครับสมเด็จวัดตะล่อมหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก ปี17นะกรุงเทพมหานคร 2,000 บาทนะครับพร้อมบัตรรับประกันพระแท้1ใบ 2,000 บาท รูปถ่ายหลวงพ่อธรรมจักรซีเปียนะครับ2466นะหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำ กับวัดหลวงปู่สุขนะครับรูปถ่ายตรงนี้ หลวงปู่สุขปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับวัดประคองมะขามเฒ่า รูปถ่ายซีเปียนะทันตัวหลวงปู่ 4,500 บาทนะครับเป็นเลี่ยมกันน้ำให้เหมือนเดิม เหรียญหล่อปิดตาหลวงพ่อแช่มนะปิดตามหาลาภ หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ เหรียญหล่อปิดตามหาลาภหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมเนื้อนวะโลหะ นะจำนวนการสร้างไม่เยอะนะครับ 1,500 บาทนะหลวงพ่อแช่ม เหรียญหลวงพ่ออินนะครับจังหวัดไทร งามเหนือนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะเป็นเนื้ออัลปาก้าหลังพระพรหม เลี่ยมกันน้ำให้อีกแล้วนะครับพระสวย 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทหลวงพ่ออิน เหรียญหลวงพ่อชื่นวัดมาบข่านะครับ กริ่งนะครับเป็นเหรียญกริ่งพิเศษ หลวงพ่อชื่นวัดมาบข่าปี อายุ 82 พ.ศ. 2437 น่าจะเป็นพ.ศ. ปีเกิดของหลวงพ่อนะครับ อายุ 82 นะฮะ เหรียญ หลวงพ่อชื่นมีกิ่งนะฮะเป็นเหรียญประสบการณ์นะหลวงพ่อชื่นวัดมาบข่า เป็นประสบการณ์เหรียญพื้นที่แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอนะสภาพสวยเนี่ยเอา1,000นะครับ เหรียญ6รอบหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับ6รอบหลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญปี18ลงหนังสือหลวงพ่อกวยร่วมเสกนะฮะ หลวงพ่อเชื้อนี่ก็อยู่สารบุรีตำบลห้วยกดนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญ6รอบนะฮะ เอา 1,000 บาทพ่อกวยร่วมเสกพ่อเชื้อเสกพ่อกวยร่วมเสก 1,000 บาท เหรียญพ่อรอดพ่อลาบนะครับหลวงปู่รอดหลวงพ่อลาบนะฮะบล็อกนิยมนะฮะแขนวีนะครับ จังหวัดอ่างทอง บล็อกนิยมแขนวีจังหวัดอ่างทอง วัดท้ายย่านนะครับวัดท้ายย่าน เนื้ออัลปาก้าเอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทพระคัดสวยรอบดึกนะเผื่อใครสนใจรายการไหนก็ทักมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ